Gracias.

变瘦。 อ้าวโดนบล็อกโดนบล็อกครับโดนบล็อกพี่รรนะบยุดีนะครับโอ้โหนะครับเอเล็กแต่ว่าบล็อกดีนะครับไวะไลมานะครับ่เตเมเ่ารครับไมารับนี้นะครับมันก็อนนะครับร สิบแปดนะครับหนึ่งสองรถสเตอร์อุ๊ยดูพกระโดดวิ่งตามลูกได้สำหรับามเู้รู้แวรู้แว น,นี้แต่โยดเอาครับฟังสอบตักขึ้นได้โจบพัทรรง์ลงโทษไปได้แน่ยนะครัได้าพมเทียบที่สามสองเจ้นี้เบานะครับเสียงแ้รบ

เจตคายอคอสำหรับคุยชมลกนะครับใสใดีด้ยเต็มนะครับอยากคุยชมลกไม่ได้มาเพราโชคช่วยสิบสองสิเจ็บตามหาลังแลแ่สำหรับทางด้านของวินเปนดีสื่อมาตักหัวเนสเอายังไงลูกนี้โอ้อโห,หจังหวะ

ตัดบอลหลามากลูกนี้ตัดจอได้อีกหนึ่งแต้มนะครับไล่มีมาเป็น1 9ต่อย0เหลือแต้มเดียว่รับโอกาสนบีเสริมนะครับ1ก้ายนองน้อยหลก็ไปล้าเตเ 13มมาดูกันในเซตที่สนะครับเป็นทางบินเป็นบีได้ส่งลูกออกโดยมีโค้พักราองกิวดีนะครับจุดจบเก็ีไอเทมฝนะตโครับรเข้าไปหาการ์น É, สิบห <15. S 2> ้าเจ็ดเทกันแล้วที่เจ็ดตัเด็่ตมีเสียได้แต้มเปลี่ยนสกยไหลกมาสวยนะครับเรื่วันี้ซีนีนะครับโคโได้แต้มขึ้นครับ Sit okay.

2, 13. 12 13 With Bun well. 12 13ิามวิทม right. ินบีได้เสิร์ฟปากทบอเสิร์ฟตัดไปหน้าซ้ายบอลน้อยยกไหลมาลูกนี้ต้องตังเตโยอดได้แต้มนะครับนี้ไปเป็น1ิบ2ีแล้วนะครับสิบสองสิบสี่แต้มสิบสองสิบสี่นะครับ โพัทรบงเสิร์ฟเสียนะครับออมท้าเข้าพยายามนีออกไปอีกหนงแต้มนะครับเซตที่สองก็ดีได้เซตสงเป็น 15, <22. S 1> 15, สิบห้าสิบสองทีสิบห้าสิองสองทีพร้อมเริ่มแต้มสิบห้าสบองสูงอลน้อยเสิร์ฟจีหน้าสายพีโนตปักข้อบอลไหลเข้าไปลูกนี้ติดทัดบล็อกออกนะครับได้แต้มนะครับไม่ต้ไลามาเป็นสิบส้านะครับ สูงรจบ15-13นะครับเสริมมานะครับลูกนี้โอ้โหูตีดีสำหรับทางนันนนท์นะครับไล่มาเป็น14-15่อตเหลือแจมเดียวทันแลยครับ1-0 15โอเค มาตัวสบี่บอลน้อยเสิร์ฟไล่เซนมาปักทบอโยงสูงมิดเตะโยนนิดๆสำหรับพีโนธัตรพงศนะครับตามตีเสมอเรียบร้อยเป็น15เท่านะครับสิบห้า้าเตสิบตัวสิบเท่าปักเสิร์ฟไล่เส้นไปหาน้องตัง บอลน้อยไหลมาลูกนี้โอ้้หเตะดีนะครับสรับข้งบอไม่โดนสหรับกีโนสนำอีกครั้งนั้เป็นสิบต่อห้านะครับคุณนำบข้าแกงได้แต้มเป็นสองห้ากห้าต่อสิบหกเสมเิไฟหาลกนะคมลูกนี้่อลยก้ามาสวยนะครับ แตเป๊ะต่กลายเป็นดีนะครับัหเดยวครับั่ดมกมาเดียวสองต็ดเกเบอตัดยอดไปหาคนน้อยนะครับตรงนี้เล่นลูกช็อตนะครับตะดีนะสับของต่างนะครับยได้อีกหนึ่งเตมเป็นสิดเอาีห้าครับ

ตัวผูกดับข้าเกนได้แต้มเป็นส่งสิบแปดต่อสิบหกนะครับหัวไอ้น้อยเส้ของมาหาปักระบอนะครับยกไหลขึ้นไปพินโนยไดีนะครับได้แต้มไล่มาเป็นสิบเจ็ดสิบแปดเหลือแต้มเดียวนะครับพินโนยเริ่มเข้าฝักแล้วครับตอนนี้นะครับ มีลุ้นที่จะชนะในเกมที่สองเหมือนกันนะครับสำหรับบินบินบินนะครับสามเข่าแแบบนิเบียนะครับแปดสิบเจ็ดสิบแปดสิบเจ็ดอมอนาเข่าเซร์มาคัับขอบอ้เล่นลูกช็อตพี่โน้ตเต้เข้าฝักแล้วเว้ยนี่นะครับไมดเที่ยวลูกนี้หรือว่าใช้ประสบการณ์นะครับแตบหยอดนะครับตามตีเสมอได้สบายเป็นสิบแปดเท่าแล้วนะครับสิบแปดสิบแปด สามสี่จะแซงเลยไหมวินวินบีเสิร์ฟขี้ไปบอลน้อยไหลมาลูกนี้ตั้งเตะห่างนะครับลาอีกครั้งหนึ่งนะครับเป็นสิบเก้าสิบแปดนะครับเตะลุกดำเข้าเกมเตะเต็ม สื้สุดใจจะกินก้าวว่าประทันะครับตามหลังมีเตัมทิมวิีบีเสรยไปดีนะครับสรปั๊บทอโบนะครับตามตีเสมอเรียบร้อยเป็น19บเกต่อสินะครับสุดท้ายเหลือฝั่งละสองเต้มนะครับเกมสิบเสามห้าวนสนามที่สองก็ย ได้เข้ารอบมาชิงชนะเลิศต่อ19นะครับเราจะเตะที่สนามที่หนึ่งนะครับรอบชิงชนะเลิศสนามสีดงหลายเข้ามาอมน้อยนรับหลายเข้ามาน้องตังค์เตะดีขึ้นแท่นไปเรียบร้อยเม็ดเดียวเกมนะครับโอกาสปิดเกมนะครับเพื่อที่จะผ่านเข้ารอบชิงสำหรับทางอมนพาข้าวนะครับเม็ด1อยครั้งแรกนะครับหรือว่าฝั่งวินวินบีนี่จะยอมหรือเปล่านะฮะหรือว่าจะตื้อตอนลุ้นในเซตที่3านะครับ ยี่สิบสบเกามาพี่โน้ตลากเล่นจังหวะนี้เอานคับอลน้อยจะได้ยืนชักนิดนึงก็ลากเล่นโอ้โหเล่นการจริงๆสำหรับบอลน้อยบ้านมบอลเก่นะครับเกีนะครับโอนะไปในโอเคนะไปนะครับสต่อศูนย์เซตนะครับ้าที่ะอข้านะเข้ารอบทิ้งชนะเลิศนะครับบอลน้อยบ้านมาสัติเกกับทั้งารสองน้องตังน้อง้ยทุม่นะครับ